สามอย่างที่สำคัญเมื่อทำงานร่วมกับฝรั่งนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ภาษา เราไม่ได้ภาษาฟิน พูดภาษาอังกฤษได้ก็ยังดีค่ะ จะได้สื่อสารกันรู้เรื่องนะคะ จะได้แบบว่าเวลาสั่งงานหรือว่าเวลาไปทำอะไรจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ เมื่อก่อนโดยส่วนตัวก็จะใช้ภาษามือนะคะ เพราะว่าบางครั้งภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เข้าใจทุกอย่างนะคะ ก็จะใช้ภาษามือว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมนะคะ นั่นแหละ ข้อสองนะคะ ฝรั่งจะรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายได้ดีนะคะ เวลาเจ้านายสั่งงานมาเขาก็จะทำงานของเขาให้จบนะคะ ทันเวลานะคะ ข้อสามนะคะ เวลาฝรั่งให้ความสำคัญกับเวลามาก เข้างานตรงเวลาเลิกงานตรงเวลาเป๊ะไม่มียืดเยื้อค่ะ ถึงครบถึงเวลาครบชั่วโมงเลิกงานกลับบ้านเลยค่ะ นี่แหละคือทำงานกับฝรั่งนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ทำงานร่วมกับฝรั่งเหมือนกันนะคะ พิมพ์เข้ามานะคะ คอมเมนต์เข้ามาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ